หิวข้าวจะแวะแดกพายไงโดนแม่มดจับมาขังในกรอบรูปซะได้ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Sweet Taste of Soul เรื่องราวของกลุ่มวงดนตรีอินดี้ 4 คน ที่กำลังขับรถตะลอนเล่นคอนเสิร์ตไปตามเมืองต่างๆ วันหนึ่งพวกเขาเกิดหิวและมาแวะที่ร้านแห่งหนึ่ง และที่นั่นเองจะทำให้ชีวิตของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าร้านนี้จะเป็นร้านทำขนม พอเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำขนมอะไรบางอย่างอยู่ในครัว อีกด้านหนึ่งของร้านก็จะมีกล้องถ่ายรูปและฉากสีขาวตั้งอยู่ และอยู่ดีๆ ตอนนั้นก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งว้าปรากฏตัวขึ้นมาที่หน้ากล้อง ชายคนนั้นค่อยๆย่องลงบันไดมา เพื่อไม่ให้หญิงสาวที่ทำพายอยู่ในห้องครัวนั้นได้ยิน แต่ตอนที่เขาเปิดประตูหน้าร้านแล้ววิ่งหนีออกไป เสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งที่ติดอยู่ตรงประตูก็ดังขึ้น หญิงสาวที่อยู่ในครัวก็รู้เลยว่ามีคนหนีออกไป ชายคนนั้นพยายามวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือตามบ้านต่างๆ ทางด้านหญิงสาวคนนั้นก็เดินกลับขึ้นมาที่ห้องทำงาน และบ่นกับตัวเองพึมพำอะไรบางอย่าง จากนั้นหนังก็ตัดมาให้เราพบกับตัวเอกทั้ง 4 คนของเรื่องนี้ นักดนตรีวงอินดี้ที่กำลังขับรถตู้ตะลอนทัวร์ไปเล่นตามเมืองต่างๆ พอหนุ่มผมดำตัวแห้งๆคนนี้เขามีชื่อว่าเน็ต เขาแอบชอบสาว emo punk ขอบตาดำที่นั่งอยู่ข้างๆเขาที่มีชื่อว่าเลลลี่ พอหนุ่มขับรถหัวทองคนนี้เขามีชื่อว่าเคลลี่ ส่วนแม่สาวผิวสีปากจัดคนนี้เธอมีชื่อว่าเวนดี้นี่เอง ขับรถต่อมาไม่นานไอ้สองหนุ่มก็เกิดทะเลาะกัน ก็เลยจอดรถลงไปวิวาทกันอยู่ที่ริมถนน ส่วนสองสาวก็นั่งดูหมากัดกันอยู่ในรถ ตอนนั้นแม่สาวเวนดี้ก็เล่าเรื่องราวให้แม่สาวพังฟังว่าไอ้หนุ่มสองคนนี้มันเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว พอหนุ่มเน็ตนั้นมีเรื่องฝังใจตอนที่ไปเล่นเซิร์ฟ มีเด็กจมน้ำแต่เขาก็มัวแต่ยืนแข็งไม่กล้าลงไปช่วย จนสุดท้ายเด็กคนนั้นก็จมน้ำหายไป ในระหว่างนั้นเองสองหนุ่มทะเลาะกันเสร็จก็คืนดีกัน แต่ปรากฏว่าระหว่างที่พวกเขากำลังจะเดินกลับมาที่รถไอ้หนุ่มที่วิ่งหนีออกมาจากร้านตอนต้นเรื่อง ก็วิ่งมาเจอกับพ่อหนุ่มสองคนนี้ เขาขอความช่วยเหลือแล้วก็ได้แต่ตะโกนบอกว่ากูไม่ใช่แพทริก ไอ้สองคนนี้ก็นึกว่าไอ้นั่นมันเป็นคนบ้า ก็เลยจัดการไล่ให้ไปไกลๆ ไอ้หนุ่มเสื้อขาวมันก็เลยวิ่งหนีต่อไป สองคนนั้นกลับมาที่รถสาวๆก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น พอหนุ่มคลายก็บอกว่าสงสัยมันจะเป็นคนบ้าว่าไม่ต้องไปสนใจ จากนั้นพวกเขาก็ขับรถต่อมา ภาพฉายกลับไปให้เห็นระหว่างที่ไอ้หนุ่มเสื้อขาวมันกำลังวิ่งหนีเข้าไปในป่า อยู่ดีๆมันก็ถูกวาร์ปตัวหายไป และเราก็จะกลับมาเจอกับหญิงสาวที่อยู่ในร้านพาย เธอมีชื่อว่าอิลินอร์และไอ้หนุ่มเสื้อกล้ามขาวที่วิ่งหนีไป ดูเหมือนว่าเขาจะโดนเวทมนต์อะไรบางอย่าง ถูกจับมาอยู่ในรูปที่อิลินอร์ปริ้นออกมา และถูกขังไว้ในกรอบรูป สรุปว่าอีป้าผมแดงนี่เป็นตัวร้ายนะครับ ตัดกลับมาที่ตัวเอกทั้ง 4 คน พอหนุ่มคลายคนขับรถบอกว่ากูน้ำตาลตกอยากหาอะไรกระแทกปาก ก็เลยมาจอดแวะร้านอาหารที่มีชื่อว่าเอลลี่ ใช่แล้วครับมันคือร้านของอีป้าอีลินอร์ทั้ง 4 คนเข้าไปในร้านก็ไม่พบใคร สักพักอีป้าก็เดินออกมา และบอกว่าครัวปิดไม่มีอะไรให้พวกมึงแดก แต่ไอ้หนุ่มคลายก็มาสายตื้อ บอกว่าป้าครับผมหิวข้าวขับรถมาตั้งนานไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย ป้าพอจะมีพายสักชิ้นไหมครับ อีป้าอีลินอร์ได้ยินเสียงหวานๆไปก็ใจอ่อน บอกว่ารอแป๊บนะพ่อหนุ่มเดี๋ยวป้าไปหาอะไรมาให้มึงแดก และระหว่างที่ทั้ง 4 คนกำลังรออาหารอยู่นั้น เราก็จะเห็นว่าอีป้าอีลินอร์มันใช้กล้องแอบถ่ายรูปของทั้ง 4 คนไว้ ระหว่างรอพายทั้ง4คนก็เดินสำรวจเล่นภายในร้านก็จะเห็นรูปถ่ายที่มีพื้นหลังสีขาวและมีรูปถ่ายของบุคคลต่างๆอยู่ในนั้นตอนนั้นพ่อหนุ่มเน็ตก็เห็นรูปหนึ่งเป็นรูปถ่ายของคน4คนที่กำลังยืนอยู่ข้างกระดานโต้คลื่นเขาหันไปคุยกับลิลลี่พอเขาหันกลับมาอีกทีเขาก็สังเกตได้ว่าทำไมคนในรูปนั้นมันเปลี่ยนท่าโพสไปตอนนั้นอีป้าอิลีนอร์ก็เอาพายมาให้พ่อหนุ่มคลายพ่อหนุ่มเน็ตเกิดความสงสัยจึงไปหยิบกรอบรูปอันนั้นออกมาจากกำแพงอีป้าหันมาตะโกนบอกเฮ้ยอย่าจับพ่อหนุ่มเน็ตตกใจทำกรอบรูปตกลงพื้นเขาก้มลงไปเก็บและปรากฏว่าคนในรูปมีท่าทีเหมือนนอนเจ็บตกลงมาจากที่สูงแต่ทันใดนั้นอีป้าอีลินอร์ก็ดึงขาพ่อหนุ่มเน็ตออกมาเธอโมโหปี๊ดแตกและไล่ทุกคนออกไปจากร้านจากนั้นเธอก็มาเก็บกรอบรูปกลับไปที่ห้องทำงานและตอนนั้นเองเราก็ได้ยินเสียงไอ้นกแก้วที่เลี้ยงอยู่ในห้องดูเหมือนมันจะเป็นนกแก้วผีสิงคอยปั่นหัวปั่นประสาทให้อีป้าอีลีนอร์ทำสิ่งต่างๆนานามันบอกป้าอีลีนอร์ว่าเธอรู้ว่าต้องทำยังไงป้าอีลีนอร์จึงต้องเอากรอบรูปนั้นไปแช่ไว้ในอ่างน้ำเปิดน้ำออกมาให้ท่วมกรอบรูปสุดท้ายทั้ง4คนที่อยู่ในกรอบรูปนั้นก็ต้องจมน้ำตายไปในที่สุดจากนั้นทั้ง4คนก็ขับรถต่อกันมาเรื่อยๆและปรากฏว่าไอ้สองหนุ่มมันก็ทะเลาะกันอีกแล้วขณะที่มันจอดรถและทั้งคู่ก็ลงไปต่อยกันอยู่ที่ริมถนนทางด้านอีป้าอีลีนอร์ก็เอากล้องที่มันแอบถ่ายทั้ง4คนไว้มาเข้าเครื่องและสั่งปริ้นรูปทั้ง4คนออกมาตอนนั้นเองทั้ง4คนก็ค่อยๆหายตัวไปรู้สึกตัวอีกทีทั้ง4คนก็มาถูกขังอยู่ในกรอบรูปมองออกไปด้านหน้าก็พบกับป้าอีลีนอร์ทั้งหมดก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นอีป้าก็เอารูปของทั้ง4คนไปแขวนอยู่ที่ริมกำแพงตามเดิมตอนนี้ทั้ง4คนก็เริ่มประสาทเสียไม่รู้ว่าพวกเขากำลังโดนกับอะไรอยู่ตอนนี้ทั้ง4คนพยายามช่วยกันหาทางออกจากกรอบรูปแต่ก็ไม่เป็นผลคืนนั้นทั้ง4คนหลับไปจนตื่นมาตอนเช้าและได้สังเกตไปเห็นที่กรอบรูปอื่นๆก็ปรากฏว่ามีคนอื่นๆมาถูกขังอยู่เช่นกันทั้ง4คนพยายามที่จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแต่ดูเหมือนคนที่อยู่ในภาพอื่นๆก็ไม่รู้ว่าจะช่วยพวกเขายังไงเหมือนกันและตอนนั้นเองอีป้าอีลีนอร์ก็เดินออกมาคนทุกๆคนที่อยู่ในรูปก็รีบพยายามเข้าประจำที่ของตัวเองพวกเขาดูเหมือนจะกลัวอีป้าอีลีนอร์นี้เป็นอย่างมากจะมีก็แต่แม่สาวลิลลี่ที่หัวรั้นไม่ยอมยืนประจำที่ของตัวเองแถมยังชูนิ้วกลางให้อีป้าอีป้าเลยจัดการลงโทษลิลลี่ด้วยการออกมาขังเดี่ยวไว้ในกรอบรูปแคบๆจากนั้นฉากก็ตัดมาที่บ้านของชายคนหนึ่งชายแก่ผู้นี้กำลังเปิดวิทยุฟังข่าวซึ่งดูเหมือนว่าลูกสาวของเขาจะหายตัวไปตอนนั้นวิทยุก็มีรายงานรถที่ถูกจอดทิ้งไว้ชายคนนั้นจึงขับรถเดินทางไปที่นั่นเขามาถึงที่และเริ่มสำรวจรถของพวกนักดนตรีและได้พบกับกล่องพายที่ทิ้งอยู่บนเบาะจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นเพื่อนกับชายคนนี้มาถึงชายแก่ก็ได้หยิบโปสเตอร์วงดนตรีของทั้ง4คนที่หายตัวไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูดูเหมือนว่าชายแก่คนนี้กับตำรวจนั้นจะเป็นเพื่อนกันเจ้าหน้าที่ตำรวจรับปากว่าจะช่วยตามหาลูกของเขาที่หายตัวไปจากนั้นหนังก็ตัดกลับมาที่ร้านพายของอีป้าอีเลนอร์ตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจขาประจำชื่อเรมอนเข้ามานั่งทานพายอยู่ในร้านอีป้าก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีไม่นานนักคู่หูตำรวจของเขาก็เดินเข้ามาบอกว่ามีรถถูกจอดทิ้งไว้และคนหายตัวไปอีกแล้วนี่มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะในเมืองของเราตำรวจนายนั้นก็ได้ถามอีป้าอีลีนอร์ว่าคนสวยเห็นเด็กหลงทางมาแถวนี้บ้างหรือเปล่าจ๊ะเป็นเด็กกลุ่มวัยรุ่นชาย2หญิง2อีป้าก็ทำไขซื้อบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้ต่อมาไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นเพื่อนกับชายแก่ก็ได้เดินทางมาที่ร้านของป้าอีลีนอร์เพื่อสืบหาเบาะแส เขาแกล้งปลอมตัวมาขอสมัครเป็นพนักงานที่ร้าน และอีป้าอีลีนอร์ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเขาเก็บไว้ เจ้าหน้าที่ฟิลิปถูพื้นไปก็สังเกตเห็นกรอบรูปภายในร้าน เขาก็สงสัยว่าทำไมรูปพวกนี้มันคล้ายกับเด็กที่หายตัวไป ตอนนั้นเองอีป้าก็เดินออกมาถามว่ามึงมองอะไร เขาก็แกล้งบอกอ๋อไม่มีอะไรครับ รูปพวกนี้นะมันสวยดีจัง คุณเป็นคนถ่ายเองหรือเปล่าแหมมีพรสวรรค์มากๆเลยนะเนี่ย เจ้าหน้าที่คนนั้นปลอมตัวทำงานเสร็จก็กลับออกมาจากร้าน และเดินทางไปหาซิดชายแก่ที่ลูกสาวของเขาหายตัวไป เจ้าหน้าที่ฟิลิปก็เล่าเรื่องที่เขาไปทำงานที่ร้านพายมา และบอกว่าอีป้าเจ้าของร้านดูเหมือนจะรู้เรื่องราวของเด็กที่หายตัวไป พรุ่งนี้เขาจะกลับไปทำงานอีกครั้งและพยายามหาเบาะแสอย่างอื่นเพิ่มเติม ตอนนั้นเองทั้ง3คนที่ถูกขังอยู่ในกรอบรูปก็ฉีกกระดาษมาแปะเป็นคำว่าช่วยพวกเราด้วย คืนนั้นเจ้าหน้าที่ฟิลิปกลับมาถูพื้นที่ร้านอีกครั้ง และเขาก็พบว่ารูปของ3คนนั้นตรงกับนักดนตรีที่หายตัวไป แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ทำอะไร เขาก็โดนอีป้ามหาภัยเอาถาดฟาดที่หัว ฟิลิปล้มลงไปสลบเลือดไหลนองเต็มพื้น อีป้าอีลีนอร์ก็พยายามเช็ดเลือดที่พื้นและลากร่างของเขาไปที่หลังร้าน ซิดที่พยายามโทรหาฟิลิปแล้วติดต่อไม่ได้ ก็ได้ขับรถมาถึงที่หน้าร้านพาย เขาจึงตัดสินใจแอบย่องเข้าไปที่หลังร้าน พอไปเปิดตู้แช่ดูก็พบกับศพเพื่อนของเขา ตอนนั้นเองอีป้ามหาภัยก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาด มันรีบวิ่งไปคว้ามีดอิโต้มาถือไว้ในมือ และขณะที่ซิดกำลังเปิดประตูออกมาจากหลังร้าน อีป้าก็ได้ใช้มีดอิโต้ฟันมือของเขาจนขาด มันจัดการถ่ายรูปของเขาและปริ้นออกมาจากเครื่อง ร่างของซิดก็ค่อยๆเลือนหายไปและไปอยู่ในรูปใบนั้น ขณะเดียวกันนั้นเองที่ด้านนอกทั้ง3คนก็พยายามวิ่งกระแทกกรอบรูป จนสุดท้ายกรอบรูปก็ตกลงมาแตกอยู่ที่พื้น คายและเวนลี่ก็พยายามปีนออกมาจากกรอบรูปนั้น เมื่อปีนออกมาพ้นจากกรอบรูปคำสาปก็คาย พวกเขาทั้งคู่วาร์ปกลับไปที่รถตู้อีกครั้ง แต่ทั้งคู่ก็มัวแต่ดีใจยืนกอดกันอยู่กลางถนน รถกระบะมาจากไหนไม่รู้ชนโฮกเข้าให้ ตอนนั้นเองพ่อหนุ่มเน็ตก็ปีนออกมาจากกรอบรูป พอเขาวาร์ปกลับไปที่รถตู้ ก็พบว่าเพื่อนเขาอีก2คนนั้นถูกรถชนตายไปแล้วพ่อหนุ่มเน็ตตัดสินใจขับรถตู้กลับมาที่ร้านพาย เขาตั้งใจจะกลับมาช่วยแม่สาวลิลลี่ เขาพังประตูเข้าไปในห้องและพยายามต่อสู้กับป้าอีลีนอร์ที่พยายามจะใช้มีดอิโต้มาจามหัวเขา ทั้งคู่ต่อสู้กันจนไปชนโต๊ะทำงาน กรอบรูปที่ใส่ชายแก่ซิดก็ตกลงมาแตก ซิดก็ได้พยายามปีนออกมาจากกรอบรูปใบนั้น ขณะที่อีป้ามหาภัยกำลังจะจัดการกับเน็ต คุณลุงซิดก็จัดการปริ้นรูปของป้าอีลีนอร์ทำให้อีป้าโดนคำสาปซะเองถูกดูดเข้าไปอยู่ในรูปพ่อหนุ่มเน็ตรีบเอารูปของอีป้านั้นมาใส่กรอบ เขาบอกกับลิลลี่ว่าหลังจากออกมาจากกรอบรูปได้แล้ว ให้รีบวิ่งออกจากถนนอย่าไปมองอะไรที่อยู่แถวนั้น เน็ตช่วยลิลลี่ออกมาจากกรอบรูปได้สำเร็จ ลิลลี่ก็โบกรถคนแถวนั้นตรงกลับเข้ามาในเมือง แต่ตอนนั้นเองพ่อหนุ่มเน็ตก็ได้เจอกับปีศาจที่คอยบงการทุกอย่าง มันพยายามจะยึดร่างกายและจิตใจของพ่อหนุ่มเน็ต แต่เขาก็สามารถต่อสู้จนหลุดออกมาจากมิติของมันได้ แต่อีผีตัวนั้นก็ไม่ปล่อยให้เขารอดชีวิตไปได้อย่างแน่นอน มันเข้าสิงมีดอิโต้และพุ่งเข้าไปเสียบที่อกของพ่อหนุ่มเน็ต ตอนนั้นเองลิลลี่ก็ขับรถกลับมาถึงที่ร้าน เธอกลับเข้าไปก็เห็นว่าพ่อหนุ่มเน็ตนั้นกำลังจะตาย เธอขอบคุณเขาและสองคนก็ได้บอกลากัน และแล้วพ่อหนุ่มเน็ตก็จากไป ลิลลี่โมโหอีป้าอีลีนอร์มากที่ทำให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น เธอจัดการเอารูปของมันมาสับออกเป็นชิ้นๆทำให้มันตายอย่างทรมาน และดูเหมือนแม่สาวลิลลี่จะสะใจมากๆอีกด้วย เวลาผ่านไปร้านนี้ก็ถูกประกาศขาย และผู้ที่ขอกลับมาดูร้านนั้นก็คือแม่สาวลิลลี่นั่นเอง และเมื่อเธอเดินเข้าไปดูในร้าน เราก็จะเห็นว่าอีนกแก้วผีสิง ตอนนี้มันได้เกาะอยู่ที่ไหล่ของเธอแล้ว และดูเหมือนว่า ลิลลี่อาจจะกลายเป็นอีป้ามหาภัยคนต่อไปก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Sweet Taste of Soul หนังอินดี้สยองขวัญที่ผมนำมาสปอยให้เพื่อนๆได้ฟังกันสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Sweet Taste of Soul ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2020 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปถึง 4.8 คะแนน ถ้าถูกใจสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเข้าไปดูสปอยหนังเรื่องใหม่ก่อนใครได้ใน Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีเด้อ